皆さんこんにちはสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนคันจิกันนะคะ ไม่เจอกันนานเลยใช่ไหมคะ เรามาต่อกันนะคะ คันจิที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือคันจิที่มีความหมายว่า ใหม่ สด มีอยู่ด้วยกัน 13 สโตรกหรือว่า 13 ลำดับเส้นนะคะ เดี๋ยวเซนเซจะมีลำดับเส้นให้ดู เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากเส้นแรกนะคะ ตั้งตรงลงมาแล้วก็เส้นแนวนอน เส้นแนวตั้งนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวาลงมา แนวนอนปิดนะคะ แล้วก็แนวนอนอีกเส้นหนึ่งคู่ลงมานะคะ แนวตั้งตรงลงมานะคะ แล้วก็ขาซ้าย แล้วก็ขาขวานะคะ เสร็จแล้วเราก็เริ่มตัวฝั่งขวามือนะคะ ลากเส้นปล่อยลงมาจากขวามาซ้าย แล้วก็เส้นปล่อยลงมาอีกทีนึงนะคะ จากขวามาซ้าย แล้วก็เส้นแนวนอนนะคะ เสร็จแล้ว ก็จะเป็นเส้นแนวตั้งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสียงองโยมิอ่านว่า ชิน เสียงคุงโยมิอ่านว่าอัตระ ห้อย ชี่นะคะ ห้อยชี่นะคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่ใช้ตัวอักษรคันจิตัวนี้ คำแรก ชิมบุน ชิมบุน มีความหมายว่า หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ ตัวคันจิตัวที่เอามาใช้ตัวที่สองก็คือคันจิที่มีความหมายว่าฟัง สังเกตจะมีคำว่าหูนะคะ คันจิอยู่ข้างในตรงกลางนี้ด้วย ต่อไป คำที่สองอ่านว่า ชินเนน ชินเนน คำนี้มีความหมายว่า ปีใหม่ ปีใหม่ คันจิตัวที่สองที่เอามาใช้มีความหมายว่า ปี เพราะฉะนั้นเอามารวมกับคำว่าใหม่ก็เลยกลายเป็นปีใหม่ ต่อไป คำที่สาม อัตราชี อัตราชี คำศัพท์ตัวนี้เป็น adjective อิ นะคะ มีความหมายว่า ใหม่ สด ใช้ตัวคันจิ แล้วห้อยฮิรางานะ ชิอิ ต่อไปเรามาฝึกเขียนกันนะคะ ข้อที่ 1今日の新聞を読みましたかข้อที่ 2明日会社の新年会があるよข้อที่ 3父に新しいスマホを買ってもらったเขียนได้ไหมคะ ลองเขียนกันมาดูนะคะ แล้วก็เขียนเสร็จแล้วอยากให้เซนเซตรวจส่งมาที่ Facebook ได้เลยค่ะ ที่ Facebook ภาษาญี่ปุ่น by ปุ้มเซนเซนะคะเซนเซฝากติดตาม Facebook กับ YouTube ด้วยนะคะ ภาษาญี่ปุ่น by ปุ้มเซนเซค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ